สวัสดีครับ ผมชื่อนายอับดุลเล๊าะ ขะเดได้หวัง เป็นนักศึกษามหาวิทยาลัยสงขลานครินทร์ วิทยาเขตปัตตานี สาขาสังคมสงเคราะห์ คณะมนุษยศาสตร์และสังคมศาสตร์ ช่วยแนะนำตัวให้เราหน่อยได้ไหมครับ
Assalamualaikum. ดิฉัน นางตับเยาะ ขะเดได้หวัง อายุ 55 ปี อาชีพแม่บ้าน
จะให้เราเรียกคุณสาปิเยาะว่าอะไรครับ
เรียกว่ากะก็ได้ค่ะ
ช่วงนี้เป็นยังไงบ้าง สบายดีไหม การใช้ชีวิตเป็นยังไงบ้างครับ
ดี ใช้ชีวิตที่บ้านปกติ แต่ถ้าออกไปนอกบ้านก็ใช้ชีวิตในบริเวณบ้านปกติ Kalau kita di luar tu, tak memang jadi takut
อ๋อ
Kita semua bangun.
อ๋อ อ๋อ
Semua jadi lain kita takut. Waktu di luar, no.
จากที่กะได้ติดเชื้อโควิด-19 กะรู้สึกยังไงบ้างครับ
ตอนแรกที่ทราบว่าติดเชื้อโควิด ก็กังวล เครียด พอไปอยู่ที่ ไปโรงพยาบาล เอ็กซเรย์อะไรเรียบร้อยแล้ว ส่งไปที่กักตัว ก็อยู่แบบใช้ชีวิตภายในสถานที่กักตัว ก็เครียดที่ไม่ได้ออกไป อยู่ที่สถานกักตัวก็สบาย กินวันละสามมื้อ
ผลกระทบจากการติดเชื้อโควิด-19 เป็นยังไงบ้างครับ
พอจะเข้ากับเพื่อนบ้านไม่ค่อยสะดวก การงานเป็นแม่บ้านไม่กระทบ แต่ที่ถ้าออกไปนอกบ้าน เวลาเขาจัดงานเลี้ยงอะไรเขาจะไปไม่ได้ รู้สึกเขามองยังไงยังไงไม่รู้ เวลาจะไปร้านไปซื้อของก็ไม่กล้าไป
แล้วอาการของกะก่อนติดโควิดกับหลังติดโควิดเป็นยังไงบ้างครับ
หลังติดโควิดใหม่ๆ ก็อ่อนเพลีย อ่อนเพลียมากๆ พออยู่ได้สักพักก็อาการปกติ ข้าวได้ ก็เริ่มใช้ชีวิตปกติ อาการแบบ bahaya โรคหัวใจ ya ado ke?
Ya.
Dia ado semua dah. ก่อนติดโควิดไปยังsakit dah.
ติดโควิดนี่สำคัญเอง Kita boleh segar sikit je, kita makan daging tu. Makan daging tu, daging อาหาร ya, dia sakit. Aduh. Sakit kali tu tak sakit lah. Makan konti, makan si tak lalu tu. Badan ni ปกติเละนะ ประมาณ2 อาทิตย์tu ปกติเละ Ya, mak dia tak ada รุนแรงไงโควิดmak kita. Dia tak รุนแรง suka dia meluk slow, dia kedai dedak lagi. Mak kita tak ada. Ni.
กะจัดการกับความรู้สึกยังไง แล้วก็แก้ปัญหายังไงกับสถานการณ์ที่กะพบเจอครับ
ในฐานะที่กะเป็นมุสลิมนะ กะได้รำลึกถึงอัลลอฮ์ ซุบฮานะฮูวะตะอาลา ประกอบอิบาดัต คุณงามความดี และขอดุอาให้ผ่านบททดสอบนี้ไปได้ด้วยดี และสิ่งสำคัญสำหรับกะ คือครอบครัวที่คอยให้กำลังใจ แก่กะอยู่ตลอดเวลา ให้กะผ่านบททดสอบนี้มาได้
จากที่เราได้ฟังเรื่องราวของกะแล้วเรารู้สึกว่ากะเป็นคนที่เก่งมากๆ อดทนมากๆ ที่สามารถผ่านปัญหาต่างๆได้ แล้วก็เราก็เชื่อว่าทุกปัญหามีทางแก้แล้วก็มีทางออกเสมอ แล้วก็ดีใจที่ได้เป็นส่วนหนึ่งในการฟังเรื่องราวของกะ แล้วก็ สู้ๆนะครับ เป็นกำลังใจให้ครับ ขอบคุณครับ
ยินดีค่ะ ขอบคุณค่ะ
ครับ ขอบคุณครับ